เมื่อวานนี้ได้มีประกาศของสบคใหญ่ นะครับ ได้แบ่งพื้นที่ประเทศไทยออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือส่วนที่หนึ่ง คือส่วนที่มีการแพร่ระบาดสูงสุด นะครับหรือเรียกว่า เขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่จังหวัดด้วยกัน ประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานีและนนทบุรีนะครับมีสี่จังหวัด นี่คือพื้นที่ที่เข้มงวดนะครับ พื้นแล้วก็ใช้สีแดงเข้มเป็นสัญลักษณ์ กลุ่มที่สองคือกลุ่มสิบเจ็ดจังหวัดเรียกว่ากลุ่มที่มีการ ควบคุมสูงสุดนะครับแต่ไม่เข้มงวด มีทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัด แล้วก็มีพื้นที่ควบคุมอีกห้าสิบหกจังหวัด อย่างไรก็ตามนะครับภายใต้มาตรการดังกล่าวเนี่ยทางสบคใหญ่ ก็ได้กำหนดมาตรการ ต่างๆออกมาควบคู่กันไปก็คือหนึ่ง ในสี่จังหวัดที่มีความเข้มงวดเนี่ย ห้ามมิให้ใช้อาคารสถานที่ ใช้ในการจัดการเรียนการสอน อันนี้เงื่อนไขข้อที่หนึ่ง เงื่อนไขข้อที่สองก็คือห้าม บุคลากรหรือมีการมารวมกลุ่มกันของคนเกินกว่ายี่สิบคน อันนี้คือ ในสี่จังหวัดนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับที่ไม่อยู่ในสี่จังหวัดนี้นะครับ อนุญาต ให้ ใช้อาคารสถานที่ และให้คนมารวมกันได้นะครับ มากกว่าห้าสิบคน นั่นก็หมายความว่า ไม่มีข้อจำกัดในกรณีที่ให้มาอยู่รวมกัน แต่การรวมกันนั้นนะครับของมาตรการที่มารวมกันเกินกว่าห้าสิบคนได้เนี่ย แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการ ทางสาธารณสุขก็คือหนึ่งต้องเว้นระยะห่าง ต้องสวมหน้ากากอนามัย นะครับ ต้องล้างมือ มีเจลมีการวัดอุณหภูมิเช่น ปกติอันนี้คือการประกาศของสบค เมื่อสบคประกาศอย่างนั้นแล้วนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเรามีภารกิจที่เรากำหนดร่วมกันเอาไว้ในห้วงเวลานี้ และที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของพวกเราก็คือหนึ่ง เราได้กำหนด นะครับได้มีการเลื่อน การเปิดภาคเรียนจากวันที่สิบเจ็ด มาเป็นวันที่หนึ่งอันนั้นคือการเลื่อนที่เราประกาศไปแล้ว แล้วคำถามต่อมาว่า แล้วเมื่อถึงวันที่หนึ่งเนี่ย จะเปิดได้ไหมหรือจะเปิดอย่างไรอันนี้คือประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ ถ้าใครติดตามข่าวสรยุทธ์เมื่อเช้านะครับ หรือข่าวประกาศสบคเมื่อวานก็จะเห็นได้ว่า กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ประกาศเลื่อนนะครับ การเปิดภาคเรียนไปเป็นวันที่สิบสี่มิถุนา อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ แต่การเลื่อนข่าวนี้มีเงื่อนไขสามประการด้วยกัน ครับ เงื่อนไขอันที่หนึ่งก็คือว่า ในเขตกรุงเทพพระมหานครกับสี่จังหวัดนะครับ ยังไม่มีการอนุญาต ให้เปิดการเรียนการสอน ออนไซต์คือไม่อนุญาตให้เด็กมาโรงเรียน และให้เลื่อน การเปิดภาคเรียนไปเป็นวันที่สิบสี่ มิถุนายน อันนี้คือ สี่จังหวัด ฟังยัดให้ดีนะครับก็คือหนึ่ง ให้ไม่อนุญาตนะครับให้เปิดเรียน หรือคนมารวมกันในโรงเรียนหรือใช้อาคารสถานที่ในสี่จังหวัด และเลื่อนการเปิดภาคเรียนไปเป็นวันที่สิบสี่มิถุนา อันนี้ในสี่จังหวัด ส่วนจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มสิบเจ็ดจังหวัด หรือห้าสิบหกจังหวัด นะครับ ก็ประกาศข้อที่หนึ่งเนี่ยครอบคลุมการเลื่อนไปเช่นเดียวกัน นะครับ เลื่อนไปได้เช่นเดียวกัน แต่มีเงื่อนไข แต่มีเงื่อนไข หากโรงเรียนใด นะครับอยู่ใน สิบเจ็ดจังหวัดหรือห้าสิบหกจังหวัด ได้ประเมินตนเอง ตามระบบการประเมิน สี่สิบหกข้อ ผ่านเกณฑ์ โดยการประเมินนั้นนะครับ ต้องประเมินโดยผู้อำนวยการสำนักงานผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมกับคณะครูกรรมการสถานศึกษา พิจารณาร่วมกันแล้วนะครับว่าเมื่อประเมินผ่านสี่สิบหกข้อ แล้วผู้ปกครองนักเรียนกรรมการสถานศึกษา คณะครูเห็นพ้องต้องกันว่า มีความประสงค์ที่จะเปิดเรียนนะครับ โดยไม่รอไปเปิดวันที่สิบสี่ คือจะเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่ง หรือวันที่สอง หรือวันใดวันหนึ่งก่อนวันที่สิบสี่ บนพื้นฐานความพร้อม ก็สามารถ ดำเนินการทำเรื่องเสนอ ไปยังคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดนั้นๆพิจารณา เมื่อจังหวัดได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ โรงเรียนก็สามารถเปิดทำการเรียนการสอนออนไซต์คือให้เด็กมาโรงเรียน นะที่เรียนที่โรงเรียนได้ อันนี้กรณีที่เอาเด็กมาโรงเรียน นะครับซึ่งสามารถมาเรียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายน เป็นต้นไปได้ ยกเว้นสี่จังหวัด ในขณะเดียวกัน แม้ว่าจังหวัดจะเปิดนะครับ อนุญาตให้โรงเรียนมาโรงเรียนได้อะไรได้ แต่มาตรการในความป้องกันความปลอดภัย เช่นการทำความสะอาดอาคารสถานที่การจัดให้มีการทานอาหารกลางวันการตรวจคัดกรองก่อนเข้า สู่โรงเรียนห้องเรียน รวมถึงการสวมหน้ากากอนามัยก็ยังต้องถือปฏิบัติอย่างเข้มงวดอยู่ นะครับ ถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือว่านะครับ โรงเรียนที่อยู่ในสิบสี่ในในสี่จังหวัดนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่ และให้เลื่อนการเปิดภาคเรียนไปเป็นวันที่สิบสี่ อันนี้คือสี่จังหวัด แต่เว้นแต่ต่างจากสี่จังหวัดนี้ อนุโลมว่าหากโรงเรียนใดมีความพร้อมผ่านการประเมิน ก็สามารถเปิดเรียนได้ก่อนวันที่สิบสี่ แต่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมของจังหวัดนั้นๆ อันนี้คือคือหลักการนะครับ ที่อยากจะสื่อสารทำความเข้าใจ อีกประเด็นหนึ่งซึ่งอยากจะสื่อสารว่าเมื่อเราเลื่อนการเปิดภาคเรียนไปเป็นวันที่สิบสี่มิถุนาแล้ว แล้วการปิดภาคเรียนล่ะ นะครับเราต้องทำยังไง ประกาศของกระทรวงก็ยืนยันว่าการปิดภาคเรียนยังต้องปิดในวันที่สิบห้า ตุลาคม นะครับ และไปเปิดเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกาอยู่เช่นเดิม ส่วนเวลาเรียน ที่จะทำการทดแทนสิบเอ็ดวันที่เราประกาศเลื่อนมาจากวันที่สิบเจ็ดมาเป็นวันที่หนึ่ง และอีกแปดวัน ที่เราจะทดแทนในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสาม นะครับ ก็ขอเรียนว่า ให้อยู่ในดุลยพินิจของแต่ละโรงเรียน ในการที่จะสอนเพิ่มชั่วโมงในแต่ละวัน หรือจะสอนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือจะไปชดเชย ในช่วงปิดภาคเรียน ก็ให้เป็นดุลยพินิจของแต่ละโรงเรียน เพื่อให้ได้วันเวลาเรียนครบถ้วนตามหลักสูตรกำหนด อันนี้ก็คือเรื่องของการเปิดเรียนนะครับ ก็ขอสื่อสารตรงนี้ และขอส่งความปรารถนาดี และเป็นกำลังใจสำหรับท่านผู้บริหารเพื่อนครูทุกท่าน ด้วยความห่วงใยความปลอดภัยของพวกเรา ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกคนและทำงานอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ